ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ ทอทอทอร่วมกับจังหวัดอุดรธานี บริษัทการบินกรุงเทพจำกัด และสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี จัดแถลงข่าวเชิญชวนนักท่องเที่ยว เที่ยวทะเลบัวแดงในวันธรรมดา จากความสวยงามแปลกตาของดอกบัวแดงซึ่งขึ้นณบึงหนองหานอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี ประกอบกับสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น ยกให้เป็นหนึ่งในสิบทะเลสาบที่สวยงามและแปลกที่สุด ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชื่นชมดอกบัวแดงเป็นจำนวนหลาย โดยนักท่องเที่ยวส่วนหลายจะเดินทางมาวันหยุดเสาร์หรืออาทิตย์ ทำให้ผู้บริการนำเที่ยวบ่สามารถให้บริการได้ทัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงมีแนวคิดที่จะส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในวันธรรมดาจึงได้จัดโครงการเที่ยวทะเลบัวแดงวันธรรมดาขึ้น โดยร่วมกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สจัดแพ็กเกจทัวร์เส้นทางกรุงเทพอุดรธานี กรุงเทพและเชียงใหม่ อุดรธานีเชียงใหม่ ราคาพิเศษขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาวันอาทิตย์ถึงพฤหัสบดี และจะต้องค้างคืนอย่างน้อยหนึ่งคืน ซึ่งแพ็กเกจทัวร์นี้สามารถนำมาเป็นส่วนลดค่ารถตู้ และขึ้นเรือชมทะเลบัวแดงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสถานการณ์การท่องเที่ยวทะเลบัวแดงขณะนี้พบว่าในวันอังคารถึงพฤหัสบดี จะมีนักท่องเที่ยว สองพัน ถึง สามพัน คนต่อวัน ส่วนวันศุกร์ถึงวันจันทร์จะมีนักท่องเที่ยวประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน คน โดยตอนนี้ทางชมรมมีเรือให้บริการทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลำ เรือใหญ่แยกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำ เรือน้อย สิบห้า ลำ จัดการให้บริการวันศุกร์ถึงวันจันทร์ เรือจะให้บริการในรอบสั้นโดยแล่น สี่สิบห้า นาที ส่วนวันอังคารถึงพฤหัสบดีจะแล่นเรือในระยะไกล หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เพื่อบริการให้เหมาะสมกับนักท่องเที่ยว เรากลับมาติดตามกันรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน